ใหญ่โฟยำ ปามากิ๋นเย็นตาโฟเจ้า ร้านเปิดมาเมินกว่า 7 ปี๋แล้ว ในร้านกว้างสะอาด มีก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ ต้มยำ อาหารต๋ามสั่ง แล้วก็ข้าวราดแก๋งใต้เจ้า ถามแม่ก๊าว่าเมนูใดขายดี เปิ้นบอกว่าส่วนมากจะเป๋นต้มยำ สูตรตี้ไปเรียนฮู้มา ปรับสูตรปรับน้ำยำหื้อเป๋นสไตล์ตั๋วเก่า มาเถิงแล้วก็พลาดสั่งบ่ได้เจ้า ต้มยำตี้นี่ใจ๊บ่านาวสด ถั่วป่น เครื่องพริก พริกเผาก็ใส่บ่อั้นเลย หมูสับแล้วก็น้ำเย็นตาโฟ ใส่หื้อกั๋นนักๆ จุกๆ จะอี้เลยเจ้า เติมน้ำซุปตี้ต้มอย่างเมินอย่างพิถีพิถัน เยียะหื้อหอมกลมกล่อม เทราดลงไปเลย นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวราดแก๋งใต้ ใต้แต๊ๆ เลยเจ้า แม่ค้าเป๋นคนสงขลา บ่าก่อนกั้งก็เกยมากิ๋นก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ แต่วันนี้ขอเป๋นเย็นตาโฟ ตี้แต๊ได้นักนะเจ้า กั้งขอเส้นน้อยๆ เหมือนเดิม หันสีน้ำแล้วน้ำลายปุ๊น้ำลายไหลก่อเจ้า ฮู้เลยเหมือนก่อว่ามันเข้มข้น ตักตังใดก็มีถั่วมีหมูสับ ข้นเครื่องหอมน้ำเย็นตาโฟมากๆ บ่ต้องปรุงก็ลำเน่อเจ้า ต้องไป ไปลองสักครั้ง มันตึงลำตึงเหมาะแต๊ๆ เลยเจ้า ตรงข้ามลำดวนผ้าทอ ไปกั๋นเจ้า